ทำได้ป่ะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เก่งเอาโช้ครถแว้นมาเซ็ตใหม่ใส่ฮาร์เลย์มีไฟ
What up, yo? เชลชัวดูเด็ด Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
I'm a rotation
Oh shit.
Ninja.
Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
Guncraft.
สวัสดีครับ DJ Sport in the house.
私の友人 Mr. Lodi.
โอเคครับพี่
โอเค วันนี้ จะพาไปนี่เซ็ตโช้ค เซ็ตโช้คของคันนี้ฮาร์เลย์แว้น ฮาร์เลย์แว้นคือตอนแรกทำข้างหลังไว้เป็นแบบไม่มีโช้คใส่แท่งเหล็กแต่ตัวขี่ request มาว่า ขอโช้คหลัง ก็เลยหาโช้คที่มีโช้คเก่าๆโช้คที่มันไม่ค่อยดีแล้วของที่บ้านน่ะ แต่เดี๋ยวจะไปเซ็ตใหม่ให้มัน เป็นความหนืดที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยไปให้ร้านนี่ร้านโช้ครถยนต์เซ็ตโช้คมอไซค์
ครับผม
ดูกันว่ามันจะรอดไหมขี่แล้วคือไม่ใช่เฟรมนี้
อ๋อครับผม
ไม่ใช่เฟรมนี้ซึ่งเป็นเฟรมหลังแข็งอยู่แล้วเป็นเฟรมที่ไม่มีโช้คอยู่แล้วเลยแต่ว่า
ครับ
คือ งานแข่งบางงานอ่ะ เขาก็จะออกกฎว่าถ้าจะแข่งรุ่นนี้ต้องเป็นเฟรมเดิม swing arm เดิมบางทีเราก็แข่งได้ไม่ครบทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวกูขึ้นเฟรมเดิม swing arm เดิมแล้วก็เอาเครื่องรถแข่งมาใส่ งั้นเราเปลี่ยนคันแต่ใช้เครื่องเดิมแต่ว่าถ้าเกิดหลักๆเลยถ้าเราทำเฟรมเป็นแบบนี้ไว้อะแข่งในทุกงาน
อ่าครับผม
ประมาณนี้เดี๋ยวก่อน ฝากนี่ด้วยนี่ อันนี้คือ ยาสีฟัน นี่ยี่ห้อเชอริส แบบตั้งแต่ใช้ยาสีฟันยี่ห้อนี้ก็ไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเลย อันนี้คือ ของเพื่อนกูทำด้วยแหละ
ครับ
ของโจบ้าโคศกนะเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้ดูถ้าซื้อก็อาจจะต้องลองดูใน search ดูในพวกออนไลน์อ่ะรู้สึกจะมีอยู่พวกนี้สั่ง เพราะนี่โจเขาก็ส่งมาให้เหมือนกันมาให้ใช้ดีมาก ยี่ห้อนี้ นะ นี่ อันเนี้ยนี่ คือโช้ค ที่ไปเก็บมาจากบนบ้านเก็บอะไรมาแล้วก็เดี๋ยว แต่ระยะสูงมันได้ไง ระยะมันได้ก็เลยเดี๋ยวจะไปให้ไอวีมันเซตใหม่ให้มันได้ค่าความหนืดที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลองดูนะ ลองดูตรงนี้ก็ได้อะ เห็นไหม คือแบบมันเหมือนแบบ มันลงแล้วมันขึ้นเลยด้วยสปริงอ่ะมันไม่มีความหนืดในเนี้ย
ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะเอานี่ไปแกล้งมันด้วยอันนี้คือโช้คโชว่าของเวฟที่บ้าน
ครับ
แต่ว่ามันดูดิมันแตกหมดแล้วไง คือต้องอธิบายก่อนว่าโดยปกติอ่ะมงคลโช็คอัพอะเอวีอ่ะ มันจะทำแค่โช้ครถยนต์
ครับ
แต่โช้คมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันบอกโอเคเดี๋ยวมันจะทำให้กูเป็นกรณีพิเศษ แล้วกูก็จะบังคับให้มันทำอันนี้ให้ด้วยนี่ โช้คเวฟ จะดูสภาพดิเดี๋ยวดูไปดูกันว่าเวลามันเห็นไอ้นี่มันจะหน้าตาทำยังไง ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย อากิเล่นกับกล้องหน่อยสิเร็ว เล่นกับกล้องหน่อยนี่กล้องนี่ไง ฮะไอหมูดำ นี่บากิบากิ
เกิดเป็นหมามันเหนื่อยฮะ
<laughs> โอเคไปเราไปกันเลย
โอ้โหของดี
ปาเจโร่ที่เท่ดีนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปจอดข้างในเลยดีกว่า ไอวีอ่ะ เอาโช้คมอไซค์มาทำ
พี่อยู่ในห้องเหรอพี่
โอเค ไปเราไปหาไอวีกัน
สวัสดีครับพี่
นี่ไม่ต้องไปถ่ายวีถ่ายนู่นดีกว่านู่นเท่กว่า
ใช่ใช่ถ่ายรูปเลย
นู่นดีกว่านู่นดีกว่า โอ้โหโคตรเท่เลยเนอะ
พอรู้ไหมพี่คือตัวอะไร
<laughs> กูรู้ปาเจโร่แต่รู้แค่นี้ ไอเว มันคืออะไรเป็นไงบ้างวะ ไปถึงมันมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
มันเขียนว่า Evolution ด้วยเหรอวะ
ใช่ เอาทำน้องลูกเลย
แล้วเขามั่นใจให้มึงทำได้ไงวะ เนี่ย เห็น Evolution อย่างนี้ด้วยอ่ะโคตรเท่เลย ไม่ได้จะสั้นกว่าตัวบ้านปกติฮะ
สั้นกว่ามันเดี๋ยวนี้มันต้องมาโมแล้วก็ต้องมีมา
รถแบบนี้ในบ้านเราไม่มีนะ
ไม่มีหรอก
ไปดูโช้คกันดีกว่าพี่มาไปดูโช้คกัน
พี่ออสไม่ดูทำไมพี่ออสมึงอ่ะ
โช้คที่คุยกันไว้
มันหลายชุดเยอะแยะไปหมดอ่ะ อันนี้ไม่ได้เหรอ
อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยเหรอนี่ของแท้ป่ะถ้าของแท้ซ่อมได้
ของแท้เว้ย
ถ้าไม่แท้ซ่อมไม่ได้นะ
ของแท้ สภาพดี
สดเหงา
ทำได้ป่ะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เก่ง
ได้ รีบเหรออันเนี้ย
ต้องกูมาถ่ายต้องถ่ายให้เสร็จ อันนี้มึงลองดูมันแบบมันเหมือนไม่มีสปริงมั้ง มันแบบมันเด้งเด้งเด้งเลยอ่ะ อย่าให้มันแบบลงปุ๊บแล้วก็แบบขึ้นช้าๆ ให้มันมีหนืดหน่อยอ่ะ ทำได้ป่ะ ได้ไหม
ไม่รู้ดูก่อน
แล้วนี่ไม่เอาไปด้วยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวค่อยทำ
มีโซดาไฟป่ะ
เอาทำไมพี่
จะมาล้างไอ้ที่ออกสีอ่ะ มันต้องออกมาเลยป่ะ
ปักเอาไว้
นะ
ปักเอาไว้ เดี๋ยวเขาเดี๋ยว ปักเอาไว้ ไม่ทำตัวก่อน
เฮ้ย ไหนบอกลมไง
มันผสมกัน
เหรอ เดี๋ยวบอกไปก่อนนะปกติมงคลโช็คอัพไม่ได้รับทำนะโช้คมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวคนอื่นมาทำกันไม่ใช่อะไร มันทำแต่โช้ครถยนต์ นี่ปกติก็คงเป็นช่างซ่อมโช้คมอเตอร์ไซค์แหละแล้วก็มาอัปเกรดเป็นรถยนต์ไง
นี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่มีไม่ เก็บมาจากบนบ้าน หรือถ้ามีแบรนด์ไหนมีโช้ค มีคุณภาพจะสนับสนุนรถ drag รถฮาร์เลย์แว้นกูก็บอกได้นะ เดี๋ยวเอามาให้กล้องดูก่อนว่าเป็นชิ้นยังไงบ้างนี่เหลือยังไงบ้างนี่แป๊บเดียวแต่คือมันเป็นแบบนี้แล้ว
กินแล้วก่อน
พี่เพชรนั่งยองๆหน่อยพี่
นั่งไม่ได้ติดพุง
เอาขึ้นหนึ่งแบบเมื่อกี้
มันก็คงหนืดแหละถ้ามันสมบูรณ์นะพี่ เพราะมันคงหนืดอย่างนี้แหละ
เอาหนึ่งเอาขึ้นหนืดแต่ลงเร็วอ่ะ
ลงเร็วอยู่แล้วลองดูก่อน อะไรไปคนหนึ่งต้น
นี่เรามาเที่ยงเลยนี่
ใช่
นี่เขากำลังโซ้ยกันอยู่เลย
นี่มันเคลียร์รถไปแล้วชุดหนึ่งนะ
ครับ
มีงานเมื่อเช้าน่าจะเคลียร์กันไปหมดแล้ว ไม่รู้เสร็จ2หรือเสร็จ4มันควรจะเสร็จ4เพราะเวฟมันจอดหรืออยู่แล้วนะเดี๋ยวจะบังคับให้มันทำให้ด้วย หล่นเหรอ หล่นหักเลยเหรอ
ลองดูก็ล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ได้ทำแล้วได้ทำแล้ว นี่ไงลงแล้ว
พี่มางานมึงของลุง แมน
เดี๋ยวเอามาดูก่อนว่า ของแท้หรือของเทียม
อันนี้ไม่ต้องใช้ป่ะล่ะของติดอะระเบิดทิ้งไปเลยเก็บเนียน
มันก็ของมันดีๆอยู่ของแท้
ของแท้
แท้ถ้าเทียมก็ถ้าเทียมมึงตัดทิ้งไปเลย
เดี๋ยวไปซื้อทีแล้วนะที่
เยี่ยมเลยของแท้ ถ้าของปลอมจะไม่มีที่เติม
มีต่อก็ได้ นะล่วงไม่รู้นะ
ของแท้แต่สภาพมันโทรมเฉยๆเว้ย
ไอ้เติมในโซไม่ใครได้ มันรั่วก่อนจริงใช่ เติมในโซไม่ใครได้แล้วลองเติมไหม
ห้องนี้ปกติไม่ให้คนเข้า
ไหน
นี่ ยุ่ยแล้ว โอ้สีสวยว่ะไอวี
อะไรอ่ะ
สีเหลืองซีอิ๊วเลย โชคกูเก็บมาจากบนบ้าน
แต่ไม่ลงทุนใส่โชคดีกับเขาบ้างละพี่
ก็รอมงคลโช็คอัพทำให้อยู่อ่ะ
ตัดหัวท้ายให้ยาวกว่านี้5 มิล ตัดหัวท้ายให้ยาวกว่านี้5 มิลแล้วก็ส่งแกไปลงกลึงที่มึงอ่ะ2 ตัวนะ เปลี่ยน2 ตัวเลยมันก็เสีย ไม่มีอะไรดีเลย นี่มันพวกโช้คแว้นพวกเวฟพวกอะไรปะเนี่ยพี่
น่าจะอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยดูดิเอาโช้ครถแว้นมาเซ็ตใหม่ใส่ฮาร์เลย์ ท้ามันไว้ไงแบบว่าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เก่ง นี่ขึ้นมาแล้ว ไอ้โช้คโชว่าโช้คเวฟอะ
ครับ
น่าจะซ่อมเสร็จเลยเพราะว่า แกนไม่เป็นสนิมไง นี่แกนมันสวยไงแต่ไอชุดเนี้ยไอโช้ครถแบ็คไอฮาร์เลย์แว้นกูอะแกนเป็นสนิมต้องไปทำแกนให้มันเรียบร้อยก่อน
ครับ
อันเนี้ยกูกลัวเอามาแล้วมันง่ายไปไง กลัวมึงง่ายไปเห็นบอกมึงเก่งไง ก็เลยเอาโช้คโชว่ามาให้ด้วย
ใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้ เราเอาแกน ชุดโช้คฮาร์เลย์แว้นอะไปกลึง ถ้าเขาได้เร็วเราก็เอากลับมาแล้วก็ประกอบได้เลยเพราะประกอบมันก็ไม่นานหรอก ประมาณนี้ เนี่ยคือแกนโช้ค ไปไว้ที่โรงกลึงให้เขากลึงแกนเพราะว่าสรุปเราต้องเปลี่ยนแกนเลยแกนเป็นสนิม ของตัว เขาเรียกอะไรฮาร์เลย์แว้นน่ะ
ครับผม
ไออันที่มีสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะฟ้าก็ต้องสร้างแกนใหม่เลยคู่หนึ่ง เดี๋ยวไปให้โรงกลึงเขาทำให้ นี่ เราได้มาแล้วเนี่ยคือแกนโช้คที่ทำมาใหม่ นี่คืออันเก่านี่อันเก่าลองมาเพ่งดูเห็นป่ะแกนมันเป็นสนิมนี่ไง เวลาซีลยางมันลูดผ่านอะเวลามันเจอพวกอย่างเงี้ย พวกน้ำมันพวกแก๊สพวกอะไรเงี้ยมันจะรั่วออกตามรอยตามรอยสนิมพวกเนี้ย เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปประกอบกันเลยให้วีเขาเตรียมของล้างของเรียงมาแล้ว โอเค
ครับผม
หาสั่นเลยวันนี้เหนื่อยชิบหาย
ทำอะไรเหนื่อย
ทำโชคขี้แหละ
เวอร์
เอาตัวจับแก๊ส
คือทำให้มันเสร็จๆอะได้แต่แบบว่าจะทำให้มันดีถูกใจอะไรเงี้ยก็ละเอียดอยู่เหมือนกันน่ะ
ดูนะครับนี่เพชรพายกล้อกับถังแก๊สนี่จะขนาดใกล้เคียงกันนะครับ
ได้พี่
เนี่ย
สุตีน
เออาก็ใช้แต่กำลัง
ของพี่เอาของพี่เลย
ไอวีแล้วมึงเอาน้ำมันโช้คไปลูบแขนที่เพชรเปื้อนขนาดนั้น
น้ำมันพืช
ไม่ปกติพี่เขาส่งผมอยู่แล้ว
เอาเขาไม่ค่อยอาบน้ำหรอกคนเนี้ยบอกตรง
ไม่อาบ
ก็ใช้น้ำมันฉาบเอาไง
สกปรก คนนี้เขาเป็นคนสกปรกมาก
รู้จริง
รู้จริง
แต่มันแท้
อย่างซิ่ง
ไอตัวนี้เสร็จยังพี่
ตัวล่างเสร็จแล้ว
โอเคครับ
ก็เหลือไปประกอบใส่สปริงใส่หัวอะไรก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองกดดิ ยอดอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ดูเลยดูเลยนี่ เห็นไหมเวลาลงมาเสร็จมันจะขึ้นช้าๆอย่างที่ต้องการแล้วเห็นไหม เห็นไหม แจ๋ว
ชูหน่อยพี่
แจ๋วแล้วนี่ได้ตามที่ต้องการแล้วตามที่ต้องการคือ ลงเร็วขึ้นช้า นี่ได้แล้วไปลุยต่อ
ทำไมวันนี้ชีวิตมันดูยากจังพี่
ไม่มีอะไรง่ายครับ ทำรถไม่มีอะไรง่ายเชื่อผมเหมือนจะง่ายแต่แม่งไม่เคยง่าย
ไม่ได้ในก็ต้องฟันไง
ไม่งั้นก็ใส่ท่าเดิม
แต่ถ้าเดิม
ใช่แต่ท่าเดิมคือท่านี้
แต่ปกติมันก็ได้เหมือนกันนะทำไมมันประกบ
แต่จังหวะเวลามันยืดคืนมันแบบ
จังหวะซับอะนะเว้ยจังหวะซับ
ปลายมันแบบมันหนืดมาแล้วมันก็ตึ๊กอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดด้านเนี้ย smooth ปกติ
เอาไงดีพี่
เดี๋ยวดิ
มาเอาไปลองขย่มดูก่อนพี่ใส่แล้วก็ลองขย่มดูก่อน
ก็ดี หาตัวโน้นเอาไง
เอาไงดี
เอาไงจานเบียร์
ลองแป๊บนึงพี่
ใส่ไปก่อนแล้วก็ลองขย่มก่อน
ความจริงอะรูในมันต่างกันนิดเดียวเองนะเว้ยเนี่ย
นิดเดียวพี่
ดูนะ ดูนะดูนะ
ดู นี่
ไม่ตรงลูกพี่
มันเบี้ยวไอ้ฟิ่ง
ดู ตะขอเถอะ
เลยพี่
หมุนใส่
หายแล้วตัวเมียไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ยกมาพี่น้อง
ติดฝั่งนู้นก่อนนะพี่
งานฝั่งนี้ก็นี่ก็เหมือนกันนี่ก็ได้ อันนี้ร่างเนี้ยต้องเอาไอ้นี่กดตีหน่อยไอ้ คอนยางอะ
ปิดเปียเหรอเนี่ย
ฟิต
จะสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับเลย
ใช่
อันนี้ไม่ต้องใช้บูทแล้วดิ
ต้องไขเข้าไปเลย
ไง ต้อง
ได้ดูตามที่เราต้องการเลยไอ้ซิ่งมากดมาหย่มท้ายลงให้เขาดูหลักๆดูแกนนี่นะ เนี่ยเห็นไหม
ไอ้ซิ่งเอามือยกป่าวะ
แล้วมันจะขึ้นช้า เนี่ย
มันไม่เด้งตัวทันทีนะครับ
ใช่ที่ต้องการคืออย่างเงี้ยคือให้ลงแล้วก็ขึ้นช้าๆ
อีกที
เนี่ยแหละประมาณเนี้ยที่ต้องการ
โอเคเนี่ยพี่
อ่ะ
เอาอีกสักที
ประมาณเนี้ยถูกใจแล้ว
อีกสักที
เอาอีกเหรอ
แถม
เนี่ย
อ่ะอีกทีนึง
เนี่ยเห็นไหมมันจังหวะถ้าเกิดโช้คมันอยู่ท่าเนี้ยมึงลองดูดิจังหวะไปขึ้นไปปลายมันจะมีเด้งมันจะเด้งแบบตึงเนี่ยลองดูนะไปดูนะ
มันอาจจะสุดตัวของมัน
แน่นะมันจะมาขึ้นเร็วปึ๊กนึงแต่ว่าแค่นั้นแหละแต่ถ้าเกิดกลับด้านนะมันจะขึ้นช้าทั้งช่องเลยประมาณนี้แหละถูกใจแล้ว
ขึ้นเร็วนิดนึง
เสร็จแล้วเรื่องโช้ค
โช้คแต่ง
ยุบแต่ว่าถ้าเกิดของเดิมอ่ะถ้ามันมีแต่สปริงอ่ะมันยุบปุ๊บมันเด้งคืนเลย
อ๋อ
ใส่ไหม
เอามา
เกินโดนท่อ
เออ งาม
แล้วหลักๆวันนี้เราไปทำไอ้โช้คตัว drag เนี่ยครับใช้เวลากี่ชั่วโมง
ครับ 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะแต่ถ้าหลักๆเลยอ่ะจะบอกให้ว่ามันนานที่ไปกลึงแกน
ครับ
โช้คอ่ะเพราะเราเปลี่ยนแกนโช้คใหม่ถ้าไม่มีเรื่องกลึงแกนนะเราก็น่าจะสักประมาณไม่ถึง2 ชั่วโมงนะประมาณ 2 ชั่วโมง
ครับ
แต่นี่มันนานเรื่องกลึงแกน เนี่ยหลักๆเลยมันคือโช้คเราได้ ระยะแบบเวลาคืนเวลาอะไรยุบเร็วขึ้นช้าอย่างที่ถูกใจแล้ว
โอเคครับ
โอเควันนี้โช้คเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ขอบคุณมงคลโช็คอัพมาก โอเคครับ
จะสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับ
ใช่ โอเค EP นี้เสร็จเรียบร้อยเรื่องโช้คฮาร์เลย์แว้นแต่เราไป set ค่าความหนืดเซตอะไรมันใหม่
ครับผม
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อย่าลืม กด sub ให้กูด้วย EP <laughs> นี้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวจบกันด้วยนี่3 ล้อ3 ล้อแว้นผมนี่เครื่อง2 จังหวะ นี่
อ้าว
รอ โอ้เบียร์ดูดิ
แจเปิดยัง
เปิดแล้ว
มาครับ ปิดหน่อย รอแป๊บ
นะเหมือนมันแบบ